ย้อนชมภาพ เบลล่าราณี สวยออร่านี่แหละเจ้าสาวตัวจริง ขึ้นแท่นเป็นสาวโสด ที่ทั้งสวยและรวยมากอีกหนึ่งคน ของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับเบลล่าราณีแคมเปญ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นสาวโสดนั้นบอกเลยว่า ชีวิตของเธอก็แฮปปี้สุดๆ เพราะนอกจากจะเรื่องงานที่กำลังไปได้สวยแล้ว เรื่องการใช้ชีวิตก็ปัง เพราะหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของเธอนั้น จะเห็นว่าสาวเบลล่ามักจะไปทำบุญอยู่บ่อยๆ และวันนี้ทีมงานได้รวบรวมภาพของเบลล่าในชุดเจ้าสาวมาให้ได้ชมกันค่ะ ถึงแม้ว่ายังจะไม่ได้ใส่เร็วๆนี้ แต่บอกเลยว่าเธอสวยและมีออร่ามาก สำหรับเบลล่า ปรากฏตัวครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในละครเรื่องรอยมาร และแสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกใน มึงกูเพื่อนกันจนวันตาย แต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก จนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เบลล่าราณี ได้รับบทนำเป็นครั้งแรกกับละครเรื่อง พรพรหมอลเวงประกบคู่กับปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ รับบทเป็นปัญหยง หญิงสาวที่ต้องมาสลับร่างสลับวิญญาณกับน้องเมย์ เด็กน้อยร่างกายอ่อนแอ ซึ่งจากละครเรื่องนี้ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในปีเดียวกันนั้นเธอแสดงละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่อง คุณชายพุทธิพัฒน์ร่วมกับจิรายุตั้งศรีสุขที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอ โดยเธอได้รับรางวัลดาราเดลี่เดอะเกรทอวอร์ดในสาขาดาวรุ่งหญิงที่สุดแห่งปี จากการโหวตของชาวไทย